เจบอก easy เขาเข้ามา เอ เอฟ เค ไง มา <laughs> โอเค bro ว่ะ สวยแล้วว่ะ <laughs> สวยแล้วว่ะ
เดี๋ยวผมเล่นเกมนี้ก่อนนะพี่
อ่าโอเค น้องโอเค bro ไม่เห็นพี่นะฮะ ว่าพี่จะไปยิงฟรี แผนการของเรานะใครมากุ๊กกิ๊กกิ๊กกิ๊กอะไรอยู่ข้างหูวะ
ฮะเสียงเสียงอะไรพี่
ไม่ใครแจกเงินวะเนี่ยทำไมมีเงินโปรยลงมาบนพื้นด้วยอ่ะ <laughs> ถอยก่อนถอยก่อน <laughs> เข้าไม่ได้วะ ก็เข้านี้เข้านี้เออ นี่เราหาเรายิงออกจากช่องว่างนี้ฮะช่องว่างนี้นี่ แต่ตัวหล่อแล้วนะได้เป็นตัวใหญ่ด้วยฮะ โบลิ่งอ่ะมาเล่นโบลิ่งตรงนี้เหรอ ใช่ที่มาเล่นมั้ยเนี่ยตรงเนี้ย <laughs> ยำยำวิใครโดนจับกินวะน่ะเอ้า ไอหมอนั่นโดนจับจับโดนจับกินไปเรียบร้อยฮะโอ้ทีเดียวตายเลยนะเอาโดนอีกคนแล้ว Make it rain นี่ skill skill เขาเสกไอ้นี่ไอ้นี่อ่ะ เหรียญอ่ะเออดีอ่ะ เก็บดีครับสิบสองบาทอ่ะเออ เออดีว่ะ น้องฮีโร่บอกพี่คอยดูผมเหรอ นี่นี่ ยิงเลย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  หายตัวอ๋อ หมุนเอาเหรอหมุนหมุนนี่เอาเหรอวงล้อเหรอ
ทำทำ tutorial เสร็จแล้ว
เละว่ะเละว่ะ น้องโอเคโบรนะฮะ
พี่
ฮะ
ผมจะขอไว้ล่วงหน้าเลย
อ๋อว่า
ขอว่า ต่อไปเล่นเบอร์เซอร์บัตเทิลกราวได้ไหม
ไม่ทันละมั้งวันเนี้ยเดี๋ยวก็ต้องไปเล่น Animal กับพี่เอกแล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้
ใช่พี่ตอน ใช่ตอนตอน
พรุ่งนี้เดี๋ยวมาเล่นเกมแรกเลย
เอ้ย
มันเป็นเกมต่อสู้เหรอ
ตอนตอนตอนนี้เดี๋ยวผมฝึก parry ในเกมนี้ก่อน
อุ้ยใครโดนกินนะซองดอยโดนกินวะ ไว้อะไรเนี่ยซองดอย ด้วยการกั้นตดเป็นเวลา <laughs> สามวินาที หนีก่อนเดี๋ยวโดนจับกินนะเฮ้ยเดี๋ยวโดนจับกินเดี๋ยวโดนจับกินเดี๋ยวโดนจับกิน จะจุกว่ะจุกจุกประตูว่ะเฮ้ยหุย หุยหนีก่อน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  ไอ้ยา
แพ้เป็นพระชนะเป็นแพะ
เรียบร้อยฮะเขา
แพ้เป็นพระชนะเป็นแพะ
น้องเคโบโรไม่เห็นพี่แล้วฮะก็เป็นโอกาสที่พี่จะต้องทำสกอร์นะ
เป็น
ตอนนี้พี่อยู่กับเจเจนะฮะน้องเจเจ
ชนะเป็น แพ้
น้องเจเจน้องเจเจอ้าวเจเจ เจเจโดนจับกินมาแล้ว หูตังเหรียญเพียบเลยว่ะโอ้พี่วิ่งเก็บตังค์ตรงนี้ก็รวยเลยเนี่ยอย่าบอกนะว่าตอนนี้เหลือพี่คนเดียวอะเฮ้ย พวกแกโดนจับกินกันหมดแล้วเหรอ สวยแล้วดิ ผ่านแล้วฮะ ใช้สเต็ปจุกแบบว่าขั้นเทพนะฮะ โอ้ยคนนั้นก็คือ <laughs> น้องเซเบอร์นะครับ <laughs> แผนของเราจะเป็นแบบนี้เลย <laughs> เดี๋ยวพี่จะจุก เพราะไม่งั้นพี่โดนกระทืบนะ <laughs> พี่ทำไว้เยอะนะฮะ เวรกรรมมีจริงนะฮะ <laughs> ต่อพี่แอบก่อนนะพี่พี่จุกแอบก่อน แล้วก็พี่พี่ยิง ยิงแบบว่าในระยะที่เขามองไม่เห็นนะนุ่น ตัวอะไรวะนะใส่ชุดอะไรวะนะกระปะอ่ะ นี่พี่ยิงอยู่ระยะนี้ฮะมองไม่เห็นนะมองไม่เห็นเนียนเนียนเนียน รถไฟว่ะรถไฟว่ะ เนียนฮะเนียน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  อ่ามันต้องเนียนเนียนไว้ เนียนไว้เนียนไว้อ่า โดนฮะโดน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 นะ รถไฟเยอะรถไฟเยอะต้องคอยดูด้วยรถไฟด้วย เนียนฮะเนียนเนียนเนียนไว้เนียนไว้ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเห็น เออยิงระยะนี้นี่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  ต้องถอยแล้วล่ะต้องถอยแล้วล่ะจังหวะนี้ ถอยก่อนฮะถอยก่อนฮะ เราก็วิ่งอ้อมวิ่งอ้อมวิ่งอ้อม สวยแล้วครับสวยแล้วครับ อุ้ย โดนสะเก็ดสะเก็ด อ๋อเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องจุกครับต้องจุก ที่อันตรายคือรถไฟนี่แหละเอาจริงอุ้ย อ๋อรถไฟรถไฟ แม่งจะกดใช้ skill ไม่ทันเลย <laughs> เนี่ยฮะเขาเรียกว่า เวรกรรมมีจริงนะฮะ <laughs> เวรกรรมมีจริง เวรกรรมมีจริง น้องฮีโร่บอกผมจะแอบรอจนหมดเวลาเออ เดี๋ยวพี่ดู ว่าน้องๆอยู่ตรงไหนกัน นี่ถ้าเราโดดลงไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นวะ ฮึบ เอ้า อ๋อ ก็ไม่มีอะไร ได้ตังค์มาสองหมื่นสี่พี่ว่าโอ้ เรียบร้อยฮะน้องฮีโร่ โอ้ ว้าว ผู้ชนะคือพระเจ้าว่ะ พระเจ้าเก็บเรียบเลยเหรอ เถื่อนเราเรื่องเนี่ยเราเนี่ยฮะทำไมเราเถื่อนเงี้ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวพี่ได้ปืนได้ปืนใหม่แล้ววะ เออ นี่นี่ เอ้า เดี๋ยวดิพี่จะซื้อปืน Kill the God อ่า ตัว Party Animal ยังไงอะพี่ Party Animal ต้องซื้อครับผม มีขายอยู่ใน Steam Shop เท่าไหร่วะน้องปูนเท่าไหร่ตัวเนี้ย Party Animal <laughs> แต่ละคน นี่คู่อริเราทั้งนั้นเลยนี่หว่าเลย ต้องส่งดอยพี่เปลี่ยนปืนมาใหม่แล้วนะเว้ย ทำอะไรก็จะมาไล่กินพี่ก็ คิดดีๆนะ แปลงร่างเป็นตัวแล้ววะน่ะ อีกัวน่าเหรอ หนีก่อนนะ เดี๋ยวเราเอา แฮมเบอร์เกอร์ยิงจิ้ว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 แม่งทิ้งเครื่องบินรบด้วย ตัวอะไรวะน่ะ เจออีกอีกัวน่าซองดอยนะฮะ เรายิงจิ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  โดนฮะโดนฮะไปไปก่อนไปก่อนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปหมุนของช่วยว่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวตุยนะฮะ เอ่อขอก่อน อืม ได้ยาเติมเลือดว่ะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็เออเดี๋ยวเดี๋ยวแอบตรงนี้ก่อนฮะแอบตรงนี้ก่อน เราต้องเตรียมการให้พร้อมนะฮะอย่างน้อยเราต้องไม่พ่ายแพ้แล้วเราไม่แพ้แพ้พ่าย ไม่เอาตังอะแม่งหมุนได้ตัง เอา สวยอยู่ แล้วก็ พอแล้วพอแล้วแค่นี้น่าจะพอแล้ว เฮ้ย บอกเลยว่า จิ้งจกซองดอย ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกนะ อะไรวะน่ะอะไรวะน่ะอะไรวะน่ะโอ้โหเติมเลือดก่อนครับ โอ้ เอาแล้วรีเลือดแล้วรีเลือดแล้วหาพี่ไม่เจอหรอกหาพี่ไม่เจอหรอกเอาจริงเอาจริงนี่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 หาไม่เจอแล้วหาไม่เจอแล้ว หามาหามาหามาหาพี่ไม่เจอแล้ว แต่พี่ต้องหมุนดีวะ พี่ต้องหมุนดีวะ
เกมเกมเก้าวันสนุกอยู่นะพี่
ขอบัฟดีๆหน่อย Invisible ว่ะสวยฮะไปแล้วล่ะจังหวะนี้ ปึ๊บไปแล้วฮะไปแล้วฮะสองดอยฮะ บ๊ายบายสองดอยวายโผล่มาไหมวะเนี่ย ตัวเองได้ยินป่ะ เออแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเกมท้ายละเล่นกับน้องเกมท้ายละ
ได้ยิน
ผมมาแล้วโอ้พี่จะเลิกแล้วน้องพอสพี่จะไปเล่น Animal Party แล้วครับผม ตอนนี้พี่ซองดอยเป็น <coughs> น้องฮีโร่ตุยไปแล้วเนาะไอ้ยะ ใครมายืนยิงพี่วะเนี่ย ยิงทำไม ทำไมไม่ไปยิงเอเลี่ยน น่ะยิงจิ้งจก
ปิ้วปิ้ว
ยิงมันเลยนะนะนะ
ตอนนี้กำลังเล่นเกมอะไรก็ไม่รู้อะ
ไม่โดนว่ะ โดนไปปลายอยู่
สามร้อยบาทที่ฉันเสียไป
แอร์สไตล์
เกม ไปเกมดราก้อนบอลเลยนะเนี่ย
ของเจตุยไปแล้วว่ะ อืม หนีก่อนฮะ ขอตัวช่วยจำๆนะ แม่งได้ผีอะบ้าเอ้ย โกรธด้วยอุ้ยโกรธโกรธใหญ่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยโกรธโกรธโกรธ เดี๋ยวพี่หมุนก่อนพี่หมุนก่อน โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย เออเอาเอาอันนี้ก็ได้วะ ยังมีจังหวะหมุนอยู่นะฮะมียังมีจังหวะอยู่หมุนอยู่ แม่งได้ผีแล้วอืม รองเท้าสปริงปึ๋ง ปึ๋งโอ้ยโอ้ยไอ้สองดอย หนีก่อนหนีก่อน ฮึบ อย่าบอกนะว่าตอนนี้เหลือพี่รอดคนเดียวพี่ต้องยื้อให้ได้ครับสามสิบวิ บอกเลยว่า ประชาชนฝากความหวังไว้กับพี่มากนะ มามา หาพี่ยังหาพี่ไม่เจอยังหาพี่ไม่เจอ เขาระเบิดหมดแบบเลยไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ปัญหา ไอ ทำไมพี่ใช้เฮ้ยพี่ทำไมพี่ใช้ skill ล่องหนไม่ได้วะ เอ้า เอ้าพี่ใช้ skill ไม่ได้อ่ะโอ้ พี่ได้ skill ล่องหนน่ะ แต่มันมันใช้ไม่ได้อ่ะ โอ้จริง เซ็งเลย ตายหมดเลย ผู้ชนะคือซองดอยนะฮะ จริงอ่ะพี่ ใช้ skill ล่องหน เกมกับหมาต่อยกันผมก็ดูพี่โอไง อ๋อเกมหมากับแมวต่อยกัน ป่ะเดี๋ยวไปเล่น Animal Party ครับผม
So close to the ground, hey to light that I will hold. Now it's time together was love. Show me how stars fall down and to shine bright. Wherever you go, that I'll be your side, so that we can see through the night.